พยายามติดแต่มันติดไม่ลงอยู่
รอ
เป็นไง ยิ้มหวาน
No comment ค่ะ
ไม่ชุดชุดชุด โอ้
ก็ดีค่ะวิงเนี่ย
ไอ้นะ
วิงเนี่ย
ชอบไหมสรัญญา
วิงดีชอบเปล่า
ชอบเปล่าโอเคแล้วนี่เรามีเข็มขัดไหมคะหรือมีอะไรป่ะ
มีจ้ะเดี๋ยวมีเข็มขัดรัดเลยค่ะ
อันนี้อะไรเข็มขัดเนาะ
จะให้รออันนี้อีกเลยไหม ของปอก็ของบอส
ของใครอ่ะ เพนอันนี้ของใครพี่สัญชัยเหรอ
หรือว่ามันยาว นี่ของพี่ สัญชัย
เอา painkiller เลยเพราะตอนที่ลองกับบอสนอนอ่ะ
สวยใช่ไหม
อืม ใครบอสเหรอ ก็ลองหลายๆชุดอ่ะ อ่ะอันนี้โอเคยังคะ
เราเข็มขัดไปไว้ไหนวะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะพี่ดาวว่าไง
เดี๋ยวลองถ่ายหลายๆรูปก่อนก็ได้อ่ะน้องบอสหารองเท้าก่อนหนูใส่ไซส์อะไรคะ
นิวนี่คือของกรีนใช่ไหม
ฮะ เอ๊ะคุณนี่มีคนใส่ไปแล้วใช่ป่ะ
แขนยาวไปไหมลูก
น้องนิว คุณนี่มีคนใส่ไปแล้วใช่ป่ะ
ปออ่ะ
น้องปอก อ่ะคู่นี้เลยละกัน
วันจริงต้อง จิบตรงนี้แน่เลยเนาะไม่งั้นใส่เสื้อน้องลง
อืม น้องก็ตัวเล็กกันหมดเลยฮะ
อืม
เหมือนเกดเลย
ฮะ
ไม่ได้ยินค่ะ ผมบอกเหมือนเกดเลย
เดี๋ยวนะ โทษนะ <laughs> เราไปต้องน้องนิวทำไมต้อง เนาะ เดี๋ยวเขา มันเป็นหน้าม้าใช่ไหมน้องเหมา หน้าม้าก็สวยดีกว่าป่ะสรัญญาสุดสวยสบายเขาเป็นหน้าม้าไม่ใช่เหรอเนาะไม่ต้องแห่หรอกเอามาให้เราแก้ให้ละมา เนาะ พี่ก้อยสรัญญาก็ผมหน้าม้าเนี่ย
น้องป่ามก็อยากต่อผมใช่ไหมจะให้เขาเตรียมแฮร์มา
เออ กี่คนอะสามเดี๋ยวต้องให้พี่คิดหรอก
สามประมาณสามคน
เนาะ ผมยาว
แล้วก็เป็นเคิร์ลใหญ่ดีกว่า
อ่ะเลือกรองเท้าก่อนเท้าไซส์อะไรคะ
เคิร์ล
สามเก้า อืมอืมอืม
เขาขาวรอดไหมอะพี่
ไอ้นะ
คู่เนี้ยเหมือนเวลาไซส์ใหญ่กว่าหน่อยพอเราพอกำแกล้มอยู่
อันไหนนะ
ขาวรอดไหม
ขาวเนี่ยหรอ
หรือว่าขาวจะหด
ไหนขาวไปก็ได้ก็ได้อ่ะเราเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี้ก็ได้มั้งมา อ่ะนี่แกะกระดูก
ใส่ชุดนี้ไหมเล่า
ลองคู่นี้ว่าอ่ะลองลองมาป้าแพรลองไหมลูกลองพี่ดาวอ่ะลองลองดูก่อนก็ได้
ก็พูดไม่หมด จับได้
หลวมปะ
ก็หน่อยนึงเนาะ
พอสามเก้าจริงๆหรือสามเก้าลองลอง
ใช่ไหม
แอบลองรุ่นนี้ให้หน่อยได้ไหม
ไม่ใส่ถุง
ใครนะ
อันนี้จะใส่ถุงไปแล้วเนี่ย
อันไหน
ไปแขวน
ใส่ถุงเหลืองอะพี่ดำมีถุงเหลืองเออใส่ถุงเหลือง ไปไหนละ มีถุงเหลืองอยู่อะ
อันนี้น้องน้องนิว
พับใหญ่เก๋นะ
นี่ วันนี้มันมีถุงเหลืองเหลืองบียอนเลโทอยู่ไหนวะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่า
ถุงเหลืองพี่ดาใส่กระโปรงมา มีถุงก็ถุงใหญ่เลยอะถุงจากห้างที่ซื้อมันมา เออ อ่ะบอสเปลี่ยนอีก
เป็นกว้างไหนข้างหลัง
เขาถ่ายรูปไหน
ข้างนอกอ๋อรู้สึกจะข้างนอกบ้าน
นอกบ้านครับ
พลาซ่าแล้ว
ใช่ ยังไม่ห้าโมง
ค่ะ
ยังไม่ห้าโมง สบายสบาย
เดี๋ยวยืน มองตรงมาก
โพสนางแบบนิดนึงพี่ก้อย
Seven years
หนึ่งต่อสาม
หนึ่งสอง
อืม
เขาจะเอาผมยาวใช่ไหมจริงๆแล้วอะ
แล้วตอบผมยาว เก็บว่าไง
น้องชอบ
ไอ้ตรงนี้มันใหญ่แบบเราแล้วเราเก็บไว้ ไม่ว่ามันอยู่มั้ง
นี่
หรือจะทำเป็นพี่ก้อยเลย ถ้าตอบผมยาวหน้ามาเป็นตลัญญาเลยนะ
เกดว่าผมยาวสวยแต่มันน่าจะยาวแบบ ประมาณอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหรือเปล่า
อันนี้คือมันที
ยาวแล้วเก็บนิดนึงมั้ง ไม่ใช่ยาวแล้วปล่อยนะมันจะลุงลังเนาะ
ใช่ยาวแล้วปล่อยหนูจะตัวเล็กลงไปอีก
เนาะต่อต่อแล้วก็เก็บเอากิ๊บดำนิดนิดนึงอะไม่ใช่ปล่อยมันจะลุงลังไปนิดนึง เพราะว่าหนูตัวเล็กด้วยไง โอเค ถ่ายรูปกัน นี่ก็เจอกัน
เราจะกลับมาใหม่ จะให้เอาปกเล็กลงหรือเปล่า
ฮะ
จะให้เอาปกเล็กลง
เอาเลยนะ
จะให้เอาปกเล็กลงหรือเปล่า
ปกเล็กลงมะนิดนึงก็ดีนะไปถ่ายภาพนิ่ง โอเคต้องเขียนจะซ่อนเนี่ยเล็กลงสวยกว่ามะ ไอ้อันดำอ่ะ หรือวันจริงติดกาวสองนะ เนาะ กระดึบนี้หน่อยนะคะเดี๋ยวโดนเพื่อนเปิดประตู